ขณะนี้ในชานชาลาที่3ครับมีขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่21ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางอุบลราชธานี ขณะนี้ทางสถานีได้ ทำการปล่อยขบวนรถนะครับ ขณะนี้ในชานชาลาที่3ครับมีขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่21ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางอุบลราชธานี ขณะนี้ทางสถานีได้ ทำการปล่อยขบวนรถนะครับ